จังหวัดนครนายก อะเมริกัง คลาสสิค ครบรอบ 15 ปี จัดงานพบปะสังสรรค์พร้อมโชว์รถคลาสสิคกว่า 200 คันทั่วประเทศ ที่บริเวณโดมตลาดแยกช้าง ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก กลุ่มอะเมริกัง คลาสสิค ครบรอบ 15 ปี จัดงานพบปะสังสรรค์โดยกลุ่มสมาชิกได้เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศหลายจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งบรรยากาศในงานตั้งแต่ในช่วงเช้า ได้มีบรรดากลุ่มรถโบราณคลาสสิก ได้ทยอยเดินทางกันมาภายในงาน และจอดรถเรียงกันอย่างเป็นระเบียบสวยงาม ซึ่งรถเก่าโบราณแต่ละคันที่ขับกันมานั้นมีความสวยงามคลาสสิก ราคาซื้อขายค่อนข้างสูง และหาชมได้ยากตามท้องถนน โดยการจัดงานกลุ่มอะเมริกัง คลาสสิค ได้มีการกำหนดวันจัดงานและนัดสมาชิกมาร่วมงานกัน โดยตกลงใช้พื้นที่จังหวัดนครนายกในการจัดงาน ซึ่งทางกลุ่มไม่ได้จัดทุกปี ส่วนมากจะดูความพร้อมของสมาชิก และเว้นระยะมา 3 ปีแล้ว การจัดงานครั้งนี้เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ไมตรี พูดคุยแลกเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ และเป็นแนวทางให้กับผู้ที่สนใจในรถโบราณคลาสสิก โดยได้เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาได้แวะเข้าชมฟรี ตื่นตากับรถโบราณคลาสสิกที่หาชมได้ยาก จากสมาชิกกลุ่มอะเมริกัง คลาสสิค ที่ได้นำรถมาร่วมโชว์มีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งรถยนต์โบราณคลาสสิก และรถจักรยานยนต์คลาสสิกมากมายกว่า 200 คัน ที่มาจอดเรียงราย โชว์ให้บรรดาสาวกที่ชื่นชอบในความคลาสสิกได้ชมกัน ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจมาชมรถเป็นจำนวนมาก พร้อมถ่ายภาพกับรถคลาสสิกเก็บไว้เป็นที่ระลึก ในงานมีการเปิดบูธจำหน่ายสินค้ามากมาย จากสมาชิกกลุ่มอะเมริกัง คลาสสิค ที่นำมาจัดจำหน่ายภายในงาน News24 สมบัติ เนินใหม่ รัชชานนท์ เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน